สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ะ พ้อกับสาวโอ๋อีกแล้วจ้า กับวันใหม่แชนแนลค่ะ มื้อนี้พามาแซ่บอีกแล้วพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งส่วงเลยค่ะมื้อนี้ มาในเมนูยำหมากค้อจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> หมากค้อจ้ะ เอฟซีเพิ่นเอามาให้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ยำใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง มื้อนี้บอก ถ้ากินเบิดนี่นะคะ บอกได้เลยค่ะ เข้าห้องน้ำก็บ่ทัน <laughs> โอ้ย ฝูงบินต่ำ อันนี้ยำใส่น้ำปลาแดกเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้องพุ้นนะ โตปลาแดกก็มีจ้ะ น้ำลายแตก พี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย มาจ้ะ บ่เว้าหลายยายห่าง มาน้ำลายแตกนำกันจ้ะ มาพี่น้อง โอ้ย มาเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน ห้าหกหน่วยคำเดียวพี่น้อง นัวจ้ะพี่น้อง ส่วง บ่ต้องคายแน่เนาะพี่น้องเนาะ มันยาก กลืนเลือดเลย จะมันเข้ากันบ่วะ แก้ง่วงค่ะ ผู้ใดง่วงอยู่ อันนี้ส่วงเลยค่ะ ส่วงเลย พี่น้อง ตอนปลาแดกก็มี ใหญ่โพดโพแต่ละเถอะ ตอนปลาแดกจ้ะ ใส่เข้าไปนำ มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน สิคาคอนะ ซดน้ำพี่น้อง ขึ้นคอพี่น้อง <laughs> เกือบสำลัก อีกจักบ่วงอะ อ้าย อ้าย น้ำลายแตก น้ำลายแตก น้ำตาแตก <laughs> เอฟซีท่านใดที่ขอมาให้กินไข่ลูกเขยแน่ ให้กินนั่นกินนี่แน่ ใจเย็นๆ นะคะเด้อ <laughs> กำลังหาวัตถุดิบอยู่ค่ะ จะทยอยทยอยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทยอยทยอยจัดให้นะคะ กำลังหาอยู่จ้ะ ไข่หังๆ อาจสิหายากแน่ แต่ก็สิพยายามจัดให้จ้ะ เพื่อเอฟซีนะจ๊ะ ถ้าเบิดนี้มันสิเข้าห้องน้ำทันบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เม็ดใหญ่ๆ เม็ดใหญ่โพดค่ะ มันสิคาคอ ปลาดุกน้อยจ้ะ แม่นบ่ล่ะ ปลาดุกน้อย มาจ้ะ น้ำตาแตกหมดแล้ว แก้ง่วงเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ ผู้ใดง่วงๆ อันนี้ซอยได้จ้ะ จักเข้าบ่เข้าพี่น้องเอ้ย ส่วงหย่อนน้ำ ปลาแดกพี่น้องจ้า มาจ้ะ ขึ้นคอเลยพี่น้อง เม็ดบักใหญ่ จี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าดอ่ะ เปรี้ยว น้ำตาแตกแล้วเนี่ย ฉีกปลาแดกเลย <laughs> ตอนใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย ยำในแตกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน่อยก็ หัวปลาแดก ในมันใหญ่พี่น้อง บ่สิกลืนเบิด ย้านมันคาคอ หน่อได้หน่อยกลืนได้อยู่จ้ะ คงสิบ่เบิดดอกพี่น้อง ย้านเข้าห้องน้ำบ่ทัน <laughs> ส่วงนี่พี่น้องจ๋า สุดยอดจ้ะ <coughs> สุดยอดค่ะ ส่วงเลย ตาสว่างเลยจ้ะเนี่ย เผ็ด แซ่บ ขอบคุณเอฟซีเด้อค่ะเด้อ ที่เอาบักค้อมาให้ แซ่บหลายจ้ะ ส่วงจ้ะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์มาได้จ้า อยากให้กินหยังเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะ คอมเมนต์มาได้จ้ะ ที่เอฟซีที่ขอมากะใจเย็นๆ นะคะเด้อ เดี๋ยวจะทยอยจัดให้ จัดให้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ